สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับพื้นหลังแบบเดิมเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่กันค่ะ เดี๋ยวเราขอไปหยิบมาแป๊บหนึ่งนะ ชาดา soft loaf bread ของ Cutiecreative นั่นเองค่ะ ก็จะมีทั้งสีเข้มแล้วก็สีอ่อนเลยนะคะทุกคน ก็จะมาดูกัน สีอ่อนนี้เราเพิ่งอัดคลิปรีวิวกับพัสดุไปเนาะ ก็ดูแล้วก็ น่าจะรู้กันเนาะ น่าจะรู้กันนะคะโอเค ก็เรามาดูตัวแพ็กเกจกันบ้างก่อนดีกว่านะคะ แพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนขนมปังเลย ด้านบนนี้คือเราพยายามแบบเก็บให้มันเหมือนเดิมนะคะ นี่ โอเค ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเขียนว่า soft loaf bread ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำเตือนนะคะ เป็นเว็บไซต์นะคะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็บอกว่า ผลิตโดย Cutiecreative นะคะ แบบเลยละ นี่เรามาดูกัน เหมือนกันเลยนะคะ แพ็กเกจเหมือนกันทุกอย่าง ก็จะมีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ทำไมเสียงเราแปลกๆ ไม่รู้ ตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบเป็น กังหันนะคะ เห็นไหม โอเค เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าทำไมลวดสีเงินนะ เพราะว่าเราทำสีทองหาย แล้วรวงข้าวฉบับ อีกแล้ว รวงข้าวฉบับ โลฟนะคะ ฉบับแบบขนมปังยักษ์ๆเลย รวงข้าว ปึ๊บ นี่นะคะ เรามาดู ตัวสกุชชี่กันเลย ลักษณะเนี่ยมันจะแบบธรรมดามากๆเลยนะคะ เหมือนขนมปัง ธรรมดาทั่วๆไปเลย แต่ว่า โอ๊ย แต่ความสโลว์เนี่ยสุดยอดมาก แต่ English bread นี่เราคือเราขายไปแล้วนะ แต่ว่าเราชอบ texture ของ English bread มากกว่านะคะ แต่ว่าความแบบตำหนิขึ้นยากแล้วก็เนื้อแน่นบีบสโลว์เนี่ย เราให้ตัวนี้เลยนะ แล้ว ของชวาก็ ดีทุกอย่างเลยนะ ทั้งนุ่มทั้งสโลว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เนื้อมันจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ แต่เนี้ยเนื้อจะ แน่นแล้วก็บีบสโลว์ โอเค เรามาดูสีเข้มกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ ก็จะมีตำหนิตรงนี้ซึ่งเราดึงออก <laughs> มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ ตอนนั้น เนื้อมันก็จะเป็นอย่างนี้ เรามาบีบ หนึ่ง สอง สาม สโลว์มากๆ แล้วก็ texture ขนมปังค่ะ ตำหนิยังไม่ขึ้นเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีลายเส้นนะ คือลายเส้นมันจางมากอะทุกคนตรงเนี้ย ใครเห็นคือเก่งมาก เนี่ย นี่ ไม่รู้เห็นไหมนะคะ ก็ไม่เป็นไร เห็นเปล่าเนี่ย ก็ไม่รู้ นะคะ ประมาณนี้ โอเค เรามาดูสีอ่อนกันบ้าง สีอ่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าเนื้อนะคะจะ นุ่มกว่าสีเข้มนะ ตั้งแต่ครั้งที่เราซื้อครั้งที่แล้วมันก็นุ่มกว่าแต่เราเทไปแล้วนะ เทกับ English Bread ไปแล้วแต่ว่าขายไปแล้วด้วย นะคะ เรามาดูกัน ลายเส้นตัวนี้จะเห็นง่ายกว่าเห็นปะ นี่นะคะ ลายเส้นอยู่ตรงนี้ โอเค เราจะมาบีบกันเลย สโลนะ แล้วก็กลิ่น หอมทั้งสองชิ้นเลยนะคะ โอ้ เรามาดูความสโลของทั้งสองชิ้นพร้อมๆกันเลยว่าอันไหนจะสโลกว่ากันนะคะ 1 2 3
สีอ่อน slow กว่านะคะ โอเคสีอ่อนชนะไปนะคะเพราะว่า slow กว่า
คือที่สโลกว่าเนี่ยเพราะเนื้อมันนุ่มกว่า อันนี้มันจะแน่นๆนะ เห็นไหมเวลาบีบมันจะย่นลงไปเห็นไหม อันนี้มันจะมีความย่นน้อยกว่าดูอันนี้นะ มันจะ ตึงมากๆเนื้อ นะคะ นี่ตอนนี้เราก็มีโลฟชิ้นใหญ่ๆทั้งหมด 4 ชิ้นแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่รู้มันจะมีรุ่นไหนออกมาอีกหรือเปล่า เราจะสะสมนะคะ แต่ว่า English Bread เนี่ยคงไม่รอดแล้วนะคะ คงไม่รู้จะหามาจากไหนแล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองชิ้นนี้นะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดให้เราเยอะๆเลย เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆที่ชอบสกุชชี่รักสกุชชี่เนี่ยมากดใน channel เราด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย